ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างจะน่าประทับใจสำหรับอาร์เซนอลเลยนะครับ พวกเขาสามารถสู้กับแมนซิตี้ได้อย่างเมามัน และถึงแม้จะโดนปาดหน้าไปในช่วงท้ายฤดูกาล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นฤดูกาลที่พวกเขาทำได้เหนือความคาดหมายมากๆ แน่นอนครับ อาจจะน่าเสียดายไปสักหน่อย แต่ว่ากันตามตรงนะครับ ด้วยคุณภาพและขุมกำลังของอาร์เซนอลก็เป็นรองแมนซิตี้อยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ทำได้ถึงขนาดนี้ก็นับว่ายอดเยี่ยมแล้ว จากแต่เดิมก่อนเปิดฤดูกาลนะครับ พวกเขาตั้งเป้าหมายไว้เพียงแค่การจบท็อป 4 เพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้อาร์เซนอลพลาดไปในช่วงท้ายฤดูกาลส่วนหนึ่งเป็นเพราะขุมกำลังเชิงลึกที่ไม่แน่นพอ เมื่อเข้าสู่ตลาดซัมเมอร์ พวกเขาก็จำเป็นต้องอัปเกรดทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งคนแรกที่พวกเขาได้มาร่วมทีมนั้นก็คือคายฮาแวร์ตที่ไปดึงมาจากเชลซีในราคา 65 ล้านปอนด์และพวกเขาก็ทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ นั่นก็คือดีแคลน ไรซ์ในราคา 105 ล้านปอนด์นะครับทำให้เดแคลน ไรซ์กลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ดีแคลน ไรซ์เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม ปี 1999 ในเมืองหลวงของประเทศอังกฤษอย่างลอนดอนนะครับ พ่อของเขาคือชอน ไรซ์และแม่ของเขาก็คือเทเรซา ไรซ์สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแท้จริงนั้นตระกูลไรซ์เนี่ยมีเชื้อสายชาวไอริชนะครับ ซึ่งปู่และย่าของเขาก็มาจากดักลาสนะครับ ซึ่งเป็นชานเมืองของเมืองคอกประเทศไอร์แลนด์ ตั้งแต่จำความได้นะครับ ความฝันเดียวของดีแคลน ไรซ์นั่นก็คือการเป็นนักฟุตบอล พรสวรรค์ของเขาฉายแววตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุ 7 ขวบ ดีแคลน ไรซ์ก็ตัดสินใจเข้าทดสอบฝีเท้าในทีมเยาวชนของเชลซีนะครับ เมื่อปี 2006 ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่โรมันอับบราโมวิชเพิ่งจะเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีได้ไม่นาน เสี่ยหมีนั้นต้องการวางรากฐานทีมเยาวชนของสโมสรให้แข็งแกร่งมากขึ้น และดีแคลน ไรซ์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กไม่กี่คนที่สามารถผ่านการทดสอบฝีเท้าไปได้ และหนึ่งในนั้นก็คือเมสันเมาท์นั่นเอง ทั้งคู่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าชีวิตในทีมเยาวชนของเชลซีนั้นไม่ได้สวยหรูอย่างที่ดีแคลน ไรซ์คิดนะครับ ด้วยมาตรฐานที่สูงมากอย่าว่าแต่ทีมชุดใหญ่เลยนะครับ แค่การเอาตัวรอดได้ในทีมเยาวชนก็ยากมากๆแล้ว ไรซ์จึงจำเป็นต้องมองเพื่อนทุกคนเป็นคู่แข่งของเขา ดีแคลน ไรซ์ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับอยู่ในทีมชุด U13 อย่างยากลำบาก แล้วก็มีเด็กอีกหลายคนที่ทนรับแรงกดดันไม่ไหว ต้องออกจากทีมไป อย่างเช่นไมเคิลโอลิเซ่นะครับซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับคริสตัลพาเลซนั่นเอง จนกระทั่งเมื่อปี 2014 ดีแคลน ไรซ์เองก็ไม่สามารถรับมือแรงกดดันได้นะครับและผลที่ตามมาก็คือเขาถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าอย่างหนักที่ต้องออกจากสโมสรที่เขารักไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่านี่คือเรื่องที่หนักหนาแค่ไหนสำหรับเด็กอายุ 15 ที่ตั้งเป้าหมายจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับมีนักเตะหลายคนที่ประสบชะตากรรมคล้ายๆกันแต่ใครจะเชื่อนะครับว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่พลิกชะตาชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือ หลังจากออกจากอะคาเดมี่ของเชลซีได้ไม่นานเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็เห็นศักยภาพในตัวเขาจึงตัดสินใจดึงตัวเขามาร่วมทีมเยาวชนในทันทีและเขาก็สามารถทดสอบฝีเท้าผ่านฉลุยนะครับการมาอยู่กับเวสต์แฮมนี้เองนะครับก็สามารถปลอบประโลมใจของดีแคลน ไรซ์ได้พอสมควรเลยทีเดียวและเพียง1ปีหลังจากเข้าสู่ทีมเยาวชนของเวสต์แฮมในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2015 ไรซ์ก็ได้เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเวสต์แฮมและยกระดับตัวเองขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุด U23 ในทันทีในวัยเพียง 16 ปีเท่านั้นซึ่งในช่วงแรกนะครับเขาเริ่มต้นจากการเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กดีแคลน ไรซ์ได้แสดงศักยภาพที่โดดเด่นออกมาแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวความสำเร็จกับเวสต์แฮมเรื่อยๆนะครับเขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมปี 2017 และในเดือนมีนาคมปี 2018 เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในรุ่น U19 และนี่เองนะครับก็คือตั๋วที่ทำให้เขาก้าวสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวเพียงแค่ปีแรกของการขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเวสต์แฮมนะครับดีแคลน ไรซ์ก็กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของเวสต์แฮมที่ลงเล่นครบ 50 นัดทำลายสถิติเดิมของไมเคิลคาริกและยังได้อันดับ 2 นะครับในรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรในทันทีโดยที่อันดับ 1 ณเวลานั้นเป็นของมาโค อานาโตวิชนะครับแต่เขาก็สามารถคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำสโมสรได้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันซึ่งจากการเล่นทีมชุดใหญ่ของเวสต์แฮมนะครับบทบาทของเขาในตำแหน่งกองกลางตัวรับทำให้เขายกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นกองกลางแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกในทันทีและเริ่มมีความสนใจจากทีมใหญ่หลายๆทีมรวมถึงอดีตต้นสังกัดอย่างเชลซีด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าเวสต์แฮมที่ถือสัญญาระยะยาวของเขาไว้นะครับก็พยายามจะรักษาเขาไว้ทุกวิถีทางและเพียงแค่1 ปีนะครับหลังจากขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แกเรต เซาเกตเฮดโค้ชของทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งจะอกหักในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียนะครับก็ต้องการยกเครื่องกองกลางชุดใหม่และดีแคลน ไรซ์ก็ตกเป็นเป้าหมายที่เข้าตาแกเรต เซาเกตในทันทีนะครับซึ่งก็ต้องแย่งกับทีมชาติไอร์แลนด์นะครับและดีแคลน ไรซ์ก็ตัดสินใจเลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในปี 2019 เรียกได้ว่ากราฟชีวิตของไรซ์นะครับกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างสุดขีดแต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือทัศนคติของเขาไม่เคยหลงระเริงในชื่อเสียงและยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานหนักต่อไปแม้ว่าจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายทีมก็ตาม จุดพีคที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของดีแคลน ไรซ์นั้นก็คือเมื่อปี 2021 นะครับเขาเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษชุดรองแชมป์ยูโรซึ่งตลอดทัวร์นาเมนต์นั้นดีแคลน ไรซ์ทำผลงานได้อย่างดีมากๆนะครับในการจับคู่กับคาลวิน ฟิลิปนอกจากนี้ยังพาเวสต์แฮมจบด้วยอันดับ 6 คว้าตั๋วไปเล่นศึกยูโรปาลีกได้อีกด้วยซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับนับตั้งแต่เขาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ไรซ์ก็คือหนึ่งในนักเตะที่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เราแทบจะไม่เคยเห็นช่วงเวลาที่เขาฟอร์มตกเลยแม้ว่าจะมีแผ่วๆไปบ้างแต่ก็ยังคงอยู่ในระดับมาตรฐานที่โอเคในฤดูกาล 2021-2022 นะครับดีแคลน ไรซ์สามารถพาเวสต์แฮมไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศของศึกยูโรปาลีกนะครับแล้วก็จบอันดับ 7 ในพรีเมียร์ลีกพร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรอีกด้วยจนมาถึงฤดูกาลนี้นะครับเวสต์แฮมฟอร์ม drop ลงไปอย่างมากจนกระทั่งถึงขั้นลุ้นหนีตกชั้นในช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าดีแคลน ไรซ์เองก็ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างเช่นเคยนะครับและปลดล็อกแชมป์แรกกับเวสต์แฮมได้สำเร็จในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกพร้อมทั้งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรได้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนอกเหนือจากผลงานในสนามที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือภาวะผู้นำของเขานะครับดีแคลน ไรซ์ได้รับการไว้วางใจจากเพื่อนร่วมทีมให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในเกมที่มาร์คโนเบิลไม่ได้ลงและเมื่อมาร์คโนเบิลอำลาสโมสรไปแล้วเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมอย่างเต็มตัวตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่เวสต์แฮมมาดีแคลน ไรซ์ได้สร้างประโยชน์มากมายให้กับสโมสรอย่างเต็มที่มาโดยตลอดและถึงแม้ว่าสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2024 แต่ไรซ์ก็ไม่เคยงอแงขอย้ายทีมซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกขอบคุณเวสต์แฮมที่ดึงเขาให้หลุดพ้นมาจากความผิดหวังกับต้นสังกัดเก่าและทำให้เขาก้าวมาไกลได้ถึงขนาดนี้และในที่สุดนะครับก็ถึงวันที่เขาต้องย้ายออกจากสโมสรเขาก็ยังคงทำเงินให้กับเวสต์แฮมได้สูงถึง105ล้านปอนด์เลยทีเดียวนอกจากนี้นะครับเขายังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับบรรดานักเตะเยาวชนของเวสต์แฮมอีกด้วยแน่นอนครับว่าไม่มีใครปฏิเสธฝีเท้าของดีแคลน ไรซ์และเชื่อว่าเขาจะสามารถยกระดับคุณภาพในแดนกลางของอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนสไตล์การเล่นของเขานั้นเป็นกองกลางตัวรับที่เข้าบอลได้อย่างแม่นยำสามารถพาบอลขึ้นหน้าได้ดีและออกบอลสั้นยาวคุมจังหวะได้นอกจากนี้นะครับยังสามารถถอยลงไปเล่นกองหลังหรือเติมขึ้นมายิงไกลจากแถว2ได้ดีอีกด้วยและนี่คือ1ดีลในราคา100ล้านของพรีเมียร์ลีกแน่นอนครับด้วยค่าตัวมหาศาลแบบนี้ความคาดหวังของแฟนบอลก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยเช่นกันซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเส้นทางต่อไปของดีแคลน ไรซ์จะประสบความสำเร็จหรือไม่ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามิเกล อาร์เตต้าจะจับดีแคลน ไรซ์ไปเล่นแบบไหนและเขายังสามารถรับความกดดันในการแข่งขันระดับที่สูงขึ้นได้หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ